การจัดเก็บและขนย้ายโดรนสำหรับโดรนการเกษตร DJI Agras นำเข้าและจัดจำหน่ายโดย Kubota เพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งานโดรนการเกษตรโปรดศึกษาและปฏิบัติตามคู่มือการบำรุงรักษาการใช้งานคำนึงถึงคำเตือนข้อควรระวังความปลอดภัยต่างๆทุกครั้งเพื่อป้องกันความเสียหายหรือได้รับบาดเจ็บจากการใช้งานที่ไม่ถูกต้องการจัดเก็บและขนย้ายโดรน ก่อนทำการจัดเก็บโดรนทุกครั้งจะต้องทําความสะอาดอุปกรณ์ฉีดพ่นด้วยน้ําสะอาดและระบายน้ําภายในอุปกรณ์ฉีดพ่นออกก่อนทําการจัดเก็บ <c oughs> การพับแขนโดรนให้ทําตามขั้นตอนดังนี้ <c oughs> 1>, 1. ถอดแบตเตอรี่โดยกดแคลมค้างไว้แล้วนําแบตเตอรี่ออก 2. พับแขนโดรนที่อยู่ด้านล่างของตัวโดรนก่อนและจึงพับแขนโดรนที่อยู่ด้านบนตามลําดับ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าแขนทุกข้างได้ถูกพับเก็บเข้าแคลมทั้งสองด้านของโดรนเพื่อป้องกันโดรนได้รับความเสียหายการจัดเก็บโดรนควรจัดเก็บโดรนในพื้นที่ที่มีอากาศถ่ายเทและมีความชื้นได้เพียงเล็กน้อยการขนย้ายโดรนเมื่อทำการขนย้ายโดรนให้ระบายของเหลวภายในถังให้เหลือในปริมาณน,น้อยที่สุดก่อนและวางเครื่องในแนวราบ โดยผู้ใช้จะต้องรักษาสมดุลขณะยกส่วนโครงแขนที่จุดยกให้ดีและระวังไม่ให้ใบพัดหรือมอเตอร์กระแทกเข้ากับสิ่งของรอบข้างการจัดเก็บแบตเตอรี่ในระยะยาว 1. ให้ผู้ใช้ถอดแบตเตอรี่โดรนออกและตรวจสอบสิ่งสกปรกว่ามีการอุดตันภายในช่องเสียบแบตเตอรี่หรือไม่ 2. วางแบตเตอรี่ลงในกล่องนิรภัยสำหรับใส่แบตเตอรี่ เติมน้ำในขวดระบายความร้อนภายในกล่องหากไม่ได้ใช้งานแบตเตอรี่เป็นเวลานานกว่า10วันขึ้นไปให้ถอดแบตเตอรี่ออกจากตัวเครื่องและจัดเก็บหากระดับแบตเตอรี่ลดเหลือน้อยกว่า90%ให้ชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มร้อปเซก่อนนำไปจัดเก็บข้อสำคัญเมื่อเก็บแบตเตอรี่เป็นเวลานานต้องตรวจสอบปริมาณแบตเตอรี่ก่อนจัดเก็บเสมอเพื่อป้องกันการเสื่อมสภาพของแบตเตอรี่การจัดเก็บเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ ให้ผู้ใช้ถอดแบตเตอรี่ออกจากเครื่องชาร์จถอดเต้าปลั๊กออกจากเครื่องชาร์จจากนั้นจัดเก็บสายเคเบิลชาร์จข้อควรระวังห้ามจัดเก็บเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ในตำแหน่งที่โดนแสงแดดมีฝนตกหรือพื้นที่ที่มีความชื้นเก็บเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ให้ห่างจากความร้อนและสารกัดกร่อนผู้ใช้ควรศึกษาและทำความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆในคู่มือการใช้งานและบำรุงรักษา หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมหรือข้อสงสัยสามารถปรึกษาตัวแทนจำหน่ายสยามคูโบต้าหรือติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วนบริการ1747หรือติดต่อศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์โทร2 2 0 2 9 1 7 4 7คูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต